สํารวมจิตใจของตนให้ดีเราเกิดมาในโลกนี้ก็ให้นึกว่าเราเกิดมาเพื่อสร้างบุญบารมีนี่ก็เคยพูดเตือนอยู่ไว้บ่อยไม่ใช่เกิดมาเล่นไม่ใช่เกิดมาเพื่อความรักความใคร่ ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในเครื่องสัมผัสต่างๆแต่เพียงเท่านี้ถ้าบุคคลใดเกิดมาเพื่อผูกพันอยู่กับสิ่งเหล่านี้โดยส่วนเดียวแล้วชีวิตของผู้นั้นก็เป็นหมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยเพราะว่าใครๆก็ย่อมรู้ดีอยู่แล้วว่า การม,มาคุณทั้งห้านั้นเป็นของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนแม้ว่าใครจะผูกพันกับสิ่งเหล่านั้นเท่าไรมันก็ไม่มีอะไรที่จะเป็นแก่นเป็นสารเ <c oughs> พราะบรรดารูปเสียงกลิ่นลดเครื่องสัมผัสทั้งหลายมันก็มีอยู่ในตัวนี่หมดแล้วไม่ใช่มีแต่ภายนอกนั้นรูปก็ได้แก่รูปร่างกายทุกส่วนนี้ เสียงเนี่ี่เสียงคำพูดคำจาต่างๆนี่นี่มันก็มีอยู่ในนี่นี่กลิ่นอย่างนี้นะมันก็มีอยู่ในนี้ในกายนี่รสก็มีอยู่นี้นี่สัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งก็มีอยู่ในนี้เราคิดดูจะมีอยู่ที่ไหนล่ะ <c oughs> มันมีอยู่ในนี่แล้วทีนี้เมื่อเราเพ่งดูในนี่เห็นว่ามันไม่เที่ยงไม่ สดสวยงดงามอะไรเลยอย่างนี้เมื่อมันเห็นรูปอันนี้มันไม่เที่ยงไม่ยังยืนไม่สวยไม่งามแล้วรูปอื่นมันก็ไม่สวยไม่งามเหมือนกันนั่นแหละเหมือนกันเสียงกลิ่นรสก็ดีสัมผัสทั้งหลายก็เหมือนกันเมื่อเห็นในนี้มันไม่เที่ยงไม่ยังยืนอะไรแล้วภายนอกนุ่นมันก็ไม่เที่ยงไม่ยังยืนเหมือนกันเมื่อเห็นในนี้ว่าไม่เป็นสิ่งที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าพอใจอะไรเลย อย่างนี้นะมันก็ต้องเห็นสิ่งภายนอกนั้นไม่น่าปรารถนาไม่น่าพอใจเหมือนกันนะ <c oughs> แต่ว่าทำอย่างไรได้ในไหนมันก็ได้เกิดมาแล้วได้มาอาศัยอยู่ขันห้านี่แล้วจะฆ่าตัวตายเสียอย่างนี้มันก็ไม่ถูกต้องก็เป็นกรรมเป็นเวรเมื่อบุคคลมารู้อย่างนี้แล้ว ก็ต้องพี่นายเห็นว่าการที่เราได้ขันห้าอันเป็นรูปร่างของมนุษย์มานี่นะบุญกรรมตกแต่งให้มาเพื่อให้เราได้สร้างบุญบาร,รมีเพิ่มเติมของเก่าให้มันมากขึ้นไปโดยลำดับจนกลัวมันจะเต็มบริบูรณ์คนเราเนี่ยถ้าบุญถ้าสั่งสมบุญไม่เต็มบริบูรณ์ตราบใดแล้วก็ จะไม่ยุติลงได้เลยการท่องเที่ยวเกิดแก่เจ็บตายในโลกนี้นะก็จะต้องท่องเที่ยวเกิดแก่เจ็บตายในโลกนี้ร่ําไปอยู่นั่นเลยเรียกว่าเราท่องเที่ยวเกิดมาเพื่อสร้างบุญบาร,รมีเพื่อให้มันเต็มแต่ว่าบางคนก็ลืมตัวป่ะนี้นะตนเกิดมาแล้วนึกไม่ได้เลยว่าตนเกิดมาสร้างบุญบาร,รมีนึกไม่ได้ ก็เลยเมาอยู่กับโลกอันนี้ไปโดยส่วนเดียวดังที่เราเห็นกันอยู่นะบางคนนะไม่ได้สนใจในการบุญการกุศลอะไรเลยไม่สนใจในการที่จะละความชั่วทำความดีอะไรก็อยู่ไปกินไปตามยถากรรมอย่างนั้นมีอยู่ถมไปเนี่ยเรียกว,ว่าคนเรามันลืมตัวนะมันลืมเหตุปัจจัยของชีวิต มืดแต่ด้านเอาจริงๆเนีไม่รู้ว่าตนเกิดมาเพื่ออะไรเไม่รู้จุดประสงค์เลยนั่นแหละที้ผู้ที่เคยมีสติสมบัติเช่นนี้เคยมีศรัทธามั่นในบุญในกุศลมาแต่ชาติก่อนนน่นพอเกิดมาชาตินี้บุญเก่านั่นแหะมันมามันมาเตือนใจให้ระลึกได้ให้ระลึกว่าเออนี่เราเกิดมานี่ เราเกิดมาเพื่อสร้างบุญบาร,รมีอบุญบาร,รมีที่เราทํามานะั้นมันยังไม่เต็มมันยังน้อยอยู่จําเป็นที่เราจะต้องพยายามสร้างบุญบาร,รมีให้มันมากที่สุดในชีวิตของเราแล้วก็นในขณะเดียวกันนะสิ่งใดเป็นบาปเป็นโทษเราจะพยายามละเว้นให้มันหมดไปเลยจากไม่สะสมมันไว้ขึ้นชื่อว่าบาปเพราะมันก่อให้เกิดทุกข์ อันผู้ใดมาระลึกถึงตัวเองได้อย่างนี้นับว่าโชคดีเหลือเกินนะนับว่าเป็นคนมีมงคลอยู่ในตนมากมายทีเดียวเลยเพราะว่าผู้นั้นจะได้พยายามสั่งสมบุญกุศลให้มากขึ้นในตนของตนในเวลาที่มีชีวิตเป็นอยู่เนี่ยเพราะว่าชีวิตของคนเราในยุคนี้สมัยนี่มันน้อยเหลือเกินนะ ถ้าใครไม่รีบเร่งทำความดีไม่รีบเร่งละความชั่วแล้วก็จะไม่ได้ทำเลยพอแจ่อ้างโน้อนอ้างนี้อยู่อย่างนี้แล้วก็ไปไปหนอหนึ่งความตายมาถึงแล้วก็แล้วเลยไม่ได้สั่งสมบุญกุศลแล้วไม่ได้ละความชั่วความชั่วมีอยู่ในใจอย่างไรมันก็ติดสอยห้อยตามก่อทุกข์ให้ไปในชาติหน้าต่อไปอีกในอย่างนี้แหละ มันจึงน่าเสียดายนะคนเราถ้าหากว่าเป็นอย่างว่านี้นะผู้ใดรู้ตัวได้แล้วอย่างนี้มาสำรวจกวดดูตนของตนนะเมื่อไม่เห็นว่าความชั่วอันใดมีอยู่ในจิตสันดานเขาตนนะอย่างนี้แล้วก็เพียนพยายามละให้มันหมดไปสิ้นไปจากจิตใจให้ได้นี่นะว่าเป็นวาสนาของผู้นั้นเลย ผู้นั้นเกิดมาเพื่อชำระล้างตัวเองที่สก,กรปรกมัวหมองมาแต่ชาติก่อนนู้นให้เป็นคนสะอาดสะอา้านนี่นั่นแหละเราเอาพระธรรมคำสอนของพระเจ้านี่เป็นน้ำสำหรับล้างกิเลสอันมันทำให้ตนเองมัวหมองมานั่นนะ่ะเช่นอย่างเอาทานการให้การบริจาคนี้เป็นการเป็นน้ำสำหรับล้างความโลภความสนี หวงแหนต่างๆออกไปจากกิจใจเนี่ยเอาศีลหรือเมตตากรุณาธรรมนี่เป็นน้ำสำหรับล้างความโกรธความพยาบาตตต่างๆให้ออกไปจากกิจใจนี่ไอความโกรธความพยาบาทต่างๆหมูนี้บุคคลจะไปเอาสิ่งอื่นมาล้างนะมันไม่ได้นะไม่ได้มันไม่ออกละมันไม่ยอมออกจากกิจใจเลยถ้าไปเอาสิ่งอื่น จะไปเอามกนกลคาถาอันวิเศษใดในโลกนี้ก็ตามเลยมาสาธยายมาบริกรรมเท่าไรนี่ความโกรธมันหาได้เบาบางไหม,มเพราะว่ามันคนละเรื่องกันอย่างนั้นก็ควรพากันเข้าใจเนื้อหาแห่งความโกรธให้ได้ความโกรธนี่มันหมายความว่างไงเมื่อไหนใจความ ความโกรธนี่ก็คือคือจิตใจที่ปราศจากเมตตานั่นเองปราศจากความรักให้เอ็นดูนั่นเองความโกรธนี่ก็หมายเอาความที่จิตใจหวังก่อความพินาศให้แก่บุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือว่าสัตว์ตัวใดตัวหนึ่งนั่นแหละเรียกว่าความโกรธนี่เนื้อในใจความหย่างความโกรธนะ มันเป็นอย่างนี้เละเพราะฉะนั้นเมื่อจิตใจมันมันมีความมุ่งหมายอยู่อย่างนี้เราจะไปเอาคาถาอาคมอื่นมาสาธยายกาจัดมันจะไปได้อย่างไงอะ่ะนั่นแหละมันก็ต้องเอาความเอ็นดูกรุณานี่แหละมาลบล้างกันนะมาโน้มจิตใจลงเพื่อความเอ็นดูสงสารในฐานที่เกิดมาแล้วเป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน เรียกว่าเป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันนะไม่ใช่ว่าเป็นผู้วิเศษมีชีวิตยั่งยืนอะไรอะเราเกิดมาแล้วแก่เจ็บตายชั้นใดคนอื่นก็แก่เจ็บตายเหมือนกันนะไม่มีใครจะยั่งยืนอยู่ในโลกนี้ได้ตลอดไปเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเราจะไปเบียดเบียนเขาจะไปทำลายล้าชีวิตเขาหรือไม่ก็ตามอะ รูปร่างอันนี้มันก็ถึงเวลามันแตกดับมันก็แดกแตกดับไปเองมันเลยเพราะฉะนั้นเราจึงไม่ต้องดำริดที่จะไปทําลายร่างผ่านรูปร่างของใครตัวใครในโลกนี้เลยไม่จําเป็นนะเพราะว่ามันมันมันจะแตกจะดับของมันอยู่แล้วนี่ไม่จาเป็นต้องไปทําลายร่างมันเลยเพราะถ้าผู้ใดไปคิดทําลายร่างอย่างว่านี่มันก็เป็นกรรมเวรเวรตามสนองให้เป็นทุกข์ไม่รู้จบรู้สิ้น นี่มันต้องพี่นาะเห็นอย่างนี้มันถึงบรรเทาความโกรธความมายบาทรงได้คนเรานะ่ะอันนี้แหลนะน้ว่าเป็นน้ำอันศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเลยเออน้ำเมตตาน้ำกรุณานี่อันนี้เป็นน้ำอันศักดิ์สิทธิ์ทีเดียวในพระพุทธศาสนานี้นะ ดังนั้นน่ะทุกคนต้องดื่มต้องพยายามดื่มน้ำอันศักดิ์สิทธิ์นี้ไว้ในใจไม่ใช่ดื่มไว้ในร่างกายนะดื่มไว้ในใจนั่นน่ะน้อมเข้าไปสู่จิตใจให้ได้ไม่ใช่ว่าเพียงแต่จำเอาตัวตัวหนังสือไว้ได้เท่านั้นแล้วนึกว่าตนมีเมตตาทมอยู่ในใจแล้วไม่ใช่เพียงแค่นั้นนึงไม่มีความหมายอะไรเท่าไหร่นัก ตอเมื่อเราน้อมเอาคำว่าเมตตาทมอันนี้เข้าไปถึงจิตใจจริงๆในใจของตอนนั้นคิดมุ่งหวังว่าที่จะพยายามทำตนให้เป็นสุขและจะช่วยผู้อื่นให้เป็นสุขเหมือนกันเท่าที่จะช่วยได้ในใจนั้นไม่คิดที่จะทำลายล้างผ่านใครให้ใหเป็นทุกข์เดือดร้อนเลยแม้ใครจะแสดงตนเป็นศัตรูต่อตนก็ช่าง นี่ความเป็นผู้ตั้งใจไว้อย่างนี้เสมอเสมอไปอย่างนี้แหละความโกรธความพยาบาทมันถึงเบาบางไปจากกิจใจได้ใจก็จึงสงบแน่วแน่ถ้าว่าใครยังสะสมกิเลสเหล่านี้ไว้ในใจละใจนั้นสงบไม่ได้เลยมันจะต้องฟุ้งซ่านเลื่อนลอยอยู่นั่นแหละกิเลสนี่มันไม่ยอมให้ใจสงบนะลักษณะของกิเลส มีต่มันปั่นใจให้ฟุ้งซ่านเลื่อนลอยไปอยู่อย่างนั้นอันนี้เป็นลักษณะของกิเลสอีกอีกลักษณะหนึ่งก็ทำใจให้เศร้าหมองขุนมัวนั่นแหละคนเรานี่ถ้าว่าจิตใจเศร้าหมองขุนมัวแล้วไม่มีความสุขเลยจิตใจเศร้าหมองขุนมัวแล้วหน้าตาก็มนหมองไม่พองใสไม่เบิกบาน เป็นอย่างนั้นเพราะว่ากายกับจิตมันเนื่องกันเมื่อจิตมันหมุนไปอย่างไรมันมีลักษณะอาการอย่างไรมันก็ทำให้ร่างกายนี้เปลี่ยนแปลงไปตามลักษณะของจิตนั้นได้เพราะว่าจิตนั้นมันมีมันมีอำนาจเหนือร่างกายนี้มันเป็นอย่างนั้นแม้ความหลงก็เหมือนกันนะ เราก็ต้องเอาน้ำคือสติสัมปชัญญะนี่แหละเป็นน้ำสําหรับล้างความหลงให้ได้ความหลงในที่นี้เนื้อในใจความเหงความหลงก็หมายความว่ามันระลึกถึงเรื่องนั้นไม่ได้เลยหรือว่าระลึกได้แต่ว่าระลึกไปในทางที่ผิดเข้าใจผิดไปในเรื่องนั้นโดยสำคัญว่า ที่ตนเข้าใจนั้นเป็น,เป,น,เ,ปนเป็นเป็นเรื่องที่ถูกต้องแต่แล้วไม่ใช่มันถูกต้องมันเป็นทางไปสู่ทุกข์อย่างนี้นะท่านยึงเรียกว่าหลงนั่นแหละถ้าพูดกันอยากให้ชัดๆตรงไปอีกก็ก็หลงยินดีหลงยินร้ายอยู่ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในเครื่องสัมผัสต,ต่างๆในโลกนี่นหะอันนี้เราเรียกว,ว่ามันได้ความชัดเลยคำว่าความหลงนี่นะ เพราะว่าเมื่อบุคคลหายหลงแล้วนะจะมองเห็นว่ารูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสนี่ไม่เป็นสิ่งทีน่ายินดียินร้ายอะไรเลยเพราะว่ามันไม่เที่ยงมันเกิดแล้วมันแปรปวนมันแตกมันดับไปไม่ไม่ใช่ของใคระไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครเลยไม่ได้อะไรถึงแม่บุคคลใดจะส่งใจไปผูกไปพันไว ด้วยความยินดีก็ตามยินร้ายก็ช่างผลสุดท้ายมันก็ไม่ได้ของเหล่านั้นเลย <N> นี่เพรเหตุนั่นแหละเมื่อหายหลงแล้วมันจึงเกิดความรู้ความเห็นอย่างนี้ขึ้นมาแทนว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรยึดมั่นถือมันแท้รูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสต่างๆดังกล่าวมานี่มัเป็นอย่างนั้นต้องศึกษาให้รู้ ความจริงนะจิตใจของคนเรามันคล้องอยู่ในการ,รมคุณทั้งห้านี่แหละอย่าไปอย่างอื่นใดเลยแม้จะเป็นนักบวชข้าช่างนะลีกออกจากการ,รมมคุณทางกายมาแล้วแต่ใจนั้นสิมันยังไปผูกพันอยู่นี่ต้องเพ่งดูตัวเองให้มันเห็นนักบวชทั้งหลายนะหรือว่าผู้ครองเรือนทั้งหลายก็เหมือนกันนะ ไปเพ่งอยู่แต่ความพอใจในกามคุณจนเกินขอบเขตอันเป็นเหตุให้ได้ร่วงสินข้อที่สามที่ว่ากามเมสงวิชาจานไอ้เช่นนี้มันก็โกให้เกิดบาปอากุศลน่บุคคลผู้เพิดเพลินในการ,รมคุณเกินขอบเขตจะเป็นผู้ครองเรือนก็ดีมันก็นำทุกนำโทษมาให้แต่ถ้ารู้จักพอดี ไม่ไม่ให้ร่วงศินข้อพุทธบัญญัติต่างกล่าวมานั้นมันก็ไม่เกิดโทษเกิดทุกข์อย่างหยาบคลายร้ายกาศแต่มันก็ต้องให้เกิดโทษเกิดทุกข์ในการเพียวเกิดแก่เจ็บตายไปในสงสารอันนี้แต่มันไม่ถึงกับไปให้เกิดทุกข์ในอบัยภูมิทั้งสี่มีนรกเป็นต้น หมายเขาว่าอย่างนั้นโทษแห่งกรรมคุณนี่นะพ้นจากทุกชนิดหนึ่งมันก็ไปติดอยู่ในทุกข์อีกชนิดหนึ่งนี่มันต้องใช้ปัญญาคิดไขค,ควรให้มันเห็นผู้ครองเรือทั้งหลายถ้าพิจารณาเห็นอย่างนี้แล้วก็จะไม่หมุกมุ่นอยู่ในกามมคุณโดยส่วนเดียวจะหาหนทางสั่งสมบุญกุศลฝึกฝนกายวาจาใจของตน ให้บริสุทธิ์จากบาปโทษมนทินต่างๆหมายความว่าผู้นั้นตื่นตัวได้หายหลงและจะจะไม่ยึดถือเอาบาปเอาโทษทั้งหลายติดตัวไปเลยแม้ว่าจะต้องเกิดอีกในโลกหน้าต่อไปก็จะไม่หาบเอาบาปเอาอาคุศลต่างๆติดตัวไปจะเอาแต่บุญแต่คุณนี่แหละเป็นญาณพาหานะรองรับ ดวงจิตอันนี้ไปสู่โลกหน้ามันถึงจะมีความสุขได้นี่ผู้ไม่หลงไม่เมาผู้ตื่นตัวมันก็ต้องเป็นเช่นนี้แหละผู้ผู้ไม่หลงก็หมายความว่ารู้ได้เลยว่าจิตใจของบุตุชนคนเรานี่นะมันมีทั้งดีทั้งชั่วหมักหมมอยู่ในใจนี่มานับชาติไม่ท่วนแล้วที่ร่วงแล้วมา ไม่ใช่ามีแต่ดีรุน่นรแล้วก็ไม่ใช่ว่ามีแต่ชั่วรุวน่นรนไม่ใช่นะนั่นแหละไอ้ผู้ที่หายหลงหายเมาอย่างว่าตื่นตัวอย่างนี้แล้วมาพ่นาเห็นจิตใจตัวเองมันมีทั้งดีทั้งชั่วอยู่ในนี้ดังนั้นละจึงต้องมาภาวนาโน้มใจลงสู่ความสงบแล้วใช้ปัญญาวินิจฉัยดู ว่าจิตใจนี่มันยึดเอาความชั่วไว้อย่างไรบ้างนี่มันก็เห็นแหละเมื่อปัญญามันเกิดขึ้นแล้วมันก็มันก็รู้เรื่องตัวเองรู้นิสัยใจของตัวเองว่ามันชอบยึดเอาความชั่วอย่างนี้อย่างนี้ไว้เช่นบางคนน่ะมันเคยชอบโลภเล็งเพ่งเล็งไปในสมบัติผู้อื่นบ้างในสามีภรรยาคนอื่นบ้างเช่นบางคนก็มีนิสัยชอบโกรธ ชอบผูกโกรธไว้ในใจอย่างนี้มันก็รู้ถ้าหากว่าปัญญามันเกิดขึ้นแล้วนะบางคนก็ชอบหลงชอบเมาเข้าใจผิดไปเห็นผิดเป็นชอบไปเห็นบุญว่าเป็นบาปเห็นบาปว่าเป็นบุญไปก็มีมูนี่ถ้าภาวนาทำใจสงบลงไปแล้วใช้ปัญญาเพ่งพิจารณาดูอุปนิสัยใจคอของตัวเอง รู้ได้แน่นอนเลยทุกคนย่อมรู้ตัวเองได้ดังนั้นไม่ควรประมาทควรพากันไว้พระนั่งสมาธิภาวนาน้อมเอาพระคุณทั้งสามประการมาตั้งไว้ในจิตน้มเอาบุญเอากุศลเอาความดีที่ตนทำมาให้มาตั้งไว้ในจิตใจนี่เมื่อบุญคุณนี่เกิดขึ้นในจิตนี้แล้วจิตนี้จกไม่กระสับกระสายไปทางอื่นเลย จิตนี้ถ้าไม่มีบุญมีคุณตั้งอยู่ภายในนี้แล้วมันมันว่าเวเออมันเมื่อมันว่าเวมันก็ต้องคิดสายไปแลมันคิดสายไปหาที่พึ่งนะที่มันคิดไปนั่นนะมันคิดสายไปหาที่พึ่งไปหาความสุขเอทําอย่างไรเราถึงจะมีความสุขได้นี่เมื่อมันมันมองไม่เห็นว่าความสงบจิตนี่เป็นความสุขอันยอดเยี่ยมนี่ มันก็มองเห็นวัตถุสิ่งอื่นภายนอกนุนว่าจักอำนวยความสุขให้แกต่ตนเงินเหลือลาบยศสนเสริญหรือมูนี้ถ้าตนได้สิ่งมูนี้มาแล้วตนก็จะมีความสุขพอมันคิดเห็นอย่างนี้ในใจมันก็เพ่งเล็งไปทั่วเลยบบานี้อ,อ่มเป็นงั้นทีนี้ถ้าหากว่ามันน้อมบุญน้อมคุณนี้เข้ามาสู่จิตใจนี้ได้เมื่อมองเห็นบุญเห็นคุณนี่ว่าเป็น สิ่งอํานวยความสุขให้ตัวงจิตนี่ได้จริงๆอย่างนี้แล้วจิตมันก็อยู่แล้วมันก็ไม่คิดกระสับกระใสไปแสวงหาอะไรต่ออะไรภายนอกเลยทีนี้มันก็สงบนิ่งอยู่ด้วยบุญด้วยคุณนี่แล้วก็สบายก็อิ่มอยู่ด้วยบุญด้วยคุณนี้บบบน,นี้แม้ว่าทรัพย์ภายนอกนั้นจะไม่มีมากมาย แต่เมื่อมีทรัพย์ภายในคือบุญกับคุณนี้แล้วมันก็อิ่มใจมันก็อิ่มแล้วกระสังบ,บอยู่ได้นี่แหละเพราะฉะนั้น